สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำระบบต่อสู้ combo นะครับ ท่าที่เราจะใช้เนี่ย ผมจะวางลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดใต้คลิปนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเราทำการแตกไฟล์ก่อนครับ อ่า เราจะได้มา สาม ท่า ให้เราทำการกลับไปที่โปรแกรมครับ กด Import แล้วเลือกโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มาเมื่อกี้นะครับ อืม เราจะเอาทั้ง สาม อันเลย กด Open ครับ ตรงนี้ครับ เราจะเลือกเป็นอันนี้ ครับผม Import อ่ะ อันนี้ก็ด้วยครับ อ่า เมื่อ Import มาแล้วเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ อ่า ท่าที่สอง ท่าที่สาม ทำการเซฟครับ แล้วก็เลือกทั้งสามอันครับ คลิกขวา เลือก Create Animate ตรงนี้ครับ อ่า เซฟครับ แล้วก็ไปที่ Blueprint Player ของเรานะครับ อ่า หาที่ว่างนะครับ เราจะสร้าง left mouse นะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ left mouse button ต่อมาครับ ซ้ายล่าง เราจะเพิ่ม variable ขึ้นมา สาม อัน อันแรกเราจะตั้งชื่อว่า attack ครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดง สร้างอันที่สองครับ ตั้งชื่อว่า delay attack ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวตรงนี้ครับ อ่า ต่อมาครับ อันที่สาม เราจะตั้งชื่อว่า combo ครับ อันนี้ครับ เปลี่ยนเป็นตรงนี้นะครับ ต่อมาครับ กลับมาที่เมาส์ของเรา สร้าง branch แล้วเอา attack มาต่อตรงนี้ครับ ต่อมาครับ ช่องข้างล่างของ branch เราจะเอา attack มาต่อครับ อ่า ตรงนี้ติ๊กถูกนะครับ ต่อมาครับ เอา character movement มาวางครับ ลากออกมาครับ แล้วพิมพ์ว่า set movement mode ตัวนี้ครับ ต่อมาครับ ลากออกมาแล้วพิมพ์ว่า play anim montage ครับ ตรงนี้ครับ ลากออกมา แล้วพิมพ์ว่า select ครับ ตรงนี้ครับ ตอนนี้เรามีท่าอยู่ประมาณ สาม ท่า เราจะทำให้มันมี สาม ช่องนะครับ อ่า ช่องที่หนึ่ง เราเอามาใส่เลย ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องนี้ครับ เราจะเอาสีม่วงมาใส่นะครับ อ่า ต่อมาครับ เราจะเอา combo มาต่อตรงนี้ครับ โอเค ต่อมาครับ เราจะสร้าง sequence ครับ ช่องบนครับ เราจะเอา combo มาต่อ ตรงนี้ครับ ลากออกมาครับ พิมพ์ว่าบวก ครับ แล้วเอา combo มาต่อไว้ช่องข้างบนนี่ครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นเลขหนึ่ง ต่อมาครับ ทำการ delay เราจะใส่ delay ให้มันสัก ศูนย์จุดเจ็ด วิ ต่อมาครับ เราจะสร้าง branch ครับ แล้วก็ลาก combo ออกมาครับตรงนี้ พิมพ์เครื่องหมายมากกว่าครับ มากกว่าหรือเท่ากับตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ครับ เราจะใส่ท่าที่เรามีอยู่ ตอนนี้เรามีอยู่ สาม ท่า แล้วก็ใส่เลข สาม ไปครับ โยงเข้าหากันเลยครับ อ่ะ ต่อมา true ตรงนี้ครับ เราจะเอา combo มาวางไว้ตรงนี้ ครับผม ต่อมาครับ เราจะเอา attack มาต่อหลัง combo ครับ อ่า เลื่อนลงมาครับ แล้วเราเอา for นี่ครับ จาก branch มาต่อที่ attack ครับ อ่า ทีนี้ย้อนกลับมาครับ ตรงนี้ครับผม ลากออกมาครับ พิมพ์ว่า delay เราจะใช้ delay ตัวนี้นะครับ เราลากสีเขียวนี่ไปต่อสีเขียวของ Play Anim Montage ครับ แบบนี้ครับ อ่า หลังจากนั้น เราก็จะก๊อปตัวนี้มาครับ แล้วก็มาวางข้างหลังตัวนี้ครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น walking ครับ ต่อมาครับ เราจะเพิ่มตรงนี้นะครับ add pin อ่ะ ลากออกมาครับ พิมพ์ว่า delay ใช้ตัวนี้นะครับ เราจะ delay สัก หนึ่ง วิ แล้วเอา combo มาต่อตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ อ่ะ ทำการกด save แล้วลองเล่นดูครับ ครับผม กดคลิกซ้ายรัวๆครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ครับ จะมาอธิบายว่าระบบนี้ทำงานยังไงนะครับ เริ่มแรกเลย เมื่อเรากดคลิกซ้าย มันจะทำการหยุดการเคลื่อนไหวของผู้เล่นก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เล่นขยับในขณะที่โจมตีนะครับ ต่อมาครับ มันจะทำการเล่นท่าโจมตีของเรา เมื่อมาครั้งแรก มันจะโจมตีท่าที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ อ่า ระบบก็จะจำไว้ว่าเราเล่นท่าที่หนึ่งไปแล้ว ต่อมาเมื่อกดครั้งที่สอง มันก็จะเล่นท่าที่สองให้นะครับ เพราะว่าระบบจำไว้แล้วว่าเราเล่นท่าที่หนึ่งมาแล้ว ต่อมามันจะเล่นท่าที่สองให้เรา และครั้งต่อมามันก็จะเล่นท่าที่สามให้เรานะครับ อ่า ประมาณนี้ และเมื่อเล่นครบสามท่านะครับ ตรงนี้จะตรวจจับว่าเล่นครบสามท่าหรือยัง เมื่อเล่นครบแล้วมันก็จะทำการรีเซ็ตนะครับ ให้กลับไปเป็นท่าที่หนึ่งเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ครับ ระบบ combo